สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by กัญชริยานะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณ มากันที่ราศีถัดมาแล้วนะคะ มากันที่ราศีพฤษภอาจารย์วางวันที่ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว คุณไปเปิดดูว่าเกิดวันที่เท่าไหร่ ราศีอะไรอยู่ในธาตุของอะไรนะจ๊ะ อาจารย์ไม่ได้มาบอกทุกคนนะจ๊ะอีหนูจ๋าอามาจ้ะพฤษภจ๋าสิบหกถึงสามสิบเอ็ดนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร มาพฤษภ เรามาดูกัน ดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นขำๆดูให้เป็นบันเทิง ดูเพราะไม่มีอะไรดู ดูได้หมด ดูแล้วสบายใจดูไป ดูไม่สบายใจก็ดูไป <laughs> โอเคป่ะอ่ะขอไพ่หนึ่งใบ ขอพลังงานหลักของคุณค่ะ The World พฤษภ เจออะไรมาคะ The World การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิต จบสิ้นจากบางสิ่งบางอย่าง ไปไปกลับกลับเบื่อกับคนเจ้าชู้ เบื่อกับคนพูดไม่จริง ความยุติธรรมไม่มี คุณกำลังร้องหาความยุติธรรมให้กับความสัมพันธ์ หรือร้องหาความยุติธรรมให้กับตัวคุณเองอยู่พฤษภอ่ะ คนที่คุณรักล่ะ เขาเป็นไงบ้างเดี๋ยวอาจารย์เปิดไพ่ให้หมดก่อนแล้วอาจารย์จะอ่านให้ฟังนะจ๊ะหนูจ๋า Strength ค่ะ ต้องอดทนต้องปรับตัว นิ่งเฉย ไม่รับไม่รู้ไม่ร้อน อืม ประมาณนั้น วิ่งตามเขาเหนื่อยไหมจ๊ะ Six of Cups ว้าวว้าวว้าวคนเก่าๆก็ยังวนไปน่ะสองเหรียญโอ้สองเหรียญอยู่ในตำแหน่งเดียวกับคุณเลยพฤษภ The Emperor ค่ะ ความสัมพันธ์นี้เขาจัดการเองค่ะ เขา control เอง อยากมาเขาก็มา อยากไปเขาก็ไป เขาอยากทำอะไรเขาก็ทำทักไปมันไม่ มันไม่เปิดอ่าน มันอยากเปิดอ่านมันก็เปิดวันไหนมันก็ส่งข้อความมาหาเราสักหน่อย ดึงเราไว้สักนิด อะไรประมาณนั้นอะอ่ะ ไพ่ของคุณหนึ่งใบพฤษภ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลานี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณไพ่เป็น The World ค่ะ The World คือการใช้เวลา คุณอาจจะใช้เวลาเยียวยาทุกอย่าง The World คือการจบจากบางสิ่งบางอย่าง แล้วเริ่มต้นใหม่จากบางสิ่งบางอย่าง แต่มองแล้วอาการของคุณคือเริ่มต้นหลาย ๆ ครั้งแล้วนะ อยากจะจบใจของคุณอยากจะจบสิ้น อยากจะตัดขาด อยากจะใช้เวลาที่มันเหลืออยู่เพื่อที่ตัดใครออก บางคนออกไป หรืออยากจะมีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่จิตใจฉันจะนิ่งพอ เมื่อไหร่ฉันจะลืมบางสิ่งบางอย่าง ที่มันทำให้ฉันต้องเจ็บ ที่มันทำให้ฉันต้องทุกข์ เวลาที่คนรอคอยอยู่จะได้อะไรไหม มันจะสูญเปล่าไหม การจบสิ้นจากบางสิ่งบางอย่าง และเริ่มต้นใหม่จากบางสิ่งบางอย่าง ก็ยังมีแปด เอ่อมีหกไม้เท้ามา อาจารย์ว่าคุณจะ on on off off รักรักเลิกเลิกวันนี้บอกรักพรุ่งนี้บอกเลิกกันอีกแล้ว ประมาณนั้นเดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวก็กลับ แต่ทำให้ใจคุณมันเจ็บอะสามดาบคุณยังอยู่ในความรู้สึกที่มันเจ็บ เจ็บในหัวใจเจ็บมากๆกับคนที่มีใครสามคนขึ้นไปนะคะเป็นการไปไปกับกับของคนเจ้าชู้ไหมคนที่คุณคบนะเขาดูละมุนดูผู้ชายอบอุ่นหรือผู้หญิงอบอุ่นดูเจ้าชู้ดูมีคู่หลายคนเพราะฉะนั้นคุณอาจจะมองว่าความสัมพันธ์นี้เป็น justice ฉันไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยคือฉันให้อะไรเธอไปสิ่งที่ฉันได้รับกลับไม่มี ไม่มีแต่คุณก็ยังพร้อมอยู่ตรงนี้เพราะคุณตัดเขาไม่ได้มันยังเจ็บเกินเยียวยามันยังเจ็บในสิ่งซ้ำๆเดิมๆวันนี้คุณยังออกจากความสัมพันธ์ไม่ได้ วันหน้าล่ะคุณจะออกได้ไหมคุณเจ็บชินหรือยัง เจ็บแย่หรือยังเข้มแข็งพอหรือยังพฤษภ justice คือความเท่าเทียมค่ะคือความเท่าเทียมความเป็นธรรมคุณอาจจะคุณอาจจะเป็นอะไรตำรวจทหารสสอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านคนรักษากฎหมายหรือคนที่คุณคบเขาเป็นก็ได้ justice คืออะไรค่ะมีโอกาสได้ขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักหรือ justice คือข้อตกลงหาข้อตกลงร่วมกันในความสัมพันธ์นี้จะเอายังไงเธอจะเอายังไงกับฉันฉันจะเอายังไงกับเธอเรามาพูดมาคุยมาเคลียร์สักทีก็ได้กลับมาอีกแล้วประมาณนั้นขอ justice ใบหนึ่ง justice ยังไงคุณก็ยังรักเขาค่ะ King of Cup คุณได้แต่ทำใจแล้วนิ่งๆยอมรับในโชคชะตายอมรับในสิ่งที่เขาหยิบยื่นให้คุณทำอะไรไม่ได้เลยเพราะคุณรักเขา เพราะคุณวิ่งตามเขา คุณทำให้ตัวคุณเองเป็นแบบนี้คนคนนั้นเขาเป็น The Emperor คนที่ควบคุมสัมพันธ์ control นี้ เขาอาจจะอยากทักก็ทักอยากคุยก็คุยไม่อยากคุยคุณก็นั่งรอไป เปิดส่งข้อความไปเขาไม่อ่านเขาว่างเขาก็อ่านเขาอยากตอบเขาก็ตอบนั่นคือเขาเป็นคนควบคุมความสัมพันธ์นี้เพราะคุณทำไมล่ะ รักเขา คุณรักพร้อมจะยอมพร้อมจะทำตามพร้อมจะรอพร้อมจะ อยู่ตรงนี้ เหนื่อย อ่ะขออีกใบหนึ่งกับ King of Cup ค่ะ มีการทะเลาะกันไหมเกิดอาการของการทะเลาะกันเกิดอาการอารมณ์ของเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายลมเพลมพัด วันนี้อารมณ์ดีก็ไม่คิดอะไรมากแต่วันนี้อารมณ์ไม่ดีบางสิ่งบางอย่างกระทบใจคุณคุณก็อาจจะอยากเลิกอยากจะอยากตัดอยากจะพอแต่พอหายพอเขามาง้อคุณหน่อยอารมณ์ดีขึ้นมานิด คุณก็หายแล้วประมาณนั้นหรือเปล่าจ้ะพฤษภจ๋า ไพ่ของเขาค่ะไพ่ของคนที่คุณรัก Strength การปรับตัวความอดทนคนคนนี้คุณเอาเขาไม่อยู่เขามีทั้ง Strength เขามีทั้ง The Emperor ค่อนข้างแข็งกร้าว ค่อนข้างมั่นอกมั่นใจ ค่อนข้างจะจะเป็นคนที่ใจแข็ง พอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเอาเขาไม่อยู่แน่ Strength คือความอดทนการปรับตัวเข้าหากับคุณบางครั้งก็ทุกข์กับคุณเหมือนกันนะสี่ไม้เท้าเบื่อ อารมณ์เบื่อ อารมณ์หงุดหงิด อารมณ์อยากพัก เบื่อกับรักที่มันต้องวิ่งตาม แต่ถึงยังไงก็ตามเขาก็กลับมากลับไปกลับมากลับไปกับคุณไม่รู้กี่รอบแล้วค่ะ หรือในความสัมพันธ์นี้เป็นการเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเขากับคุณอาจจะเป็นเพื่อนกันสมัยเด็ก สมัยประถมมัธยมมหาลัย ยังอยู่ในหมู่เพื่อนฝูง ยังอยู่ในหมู่ที่ที่มันยังต้องเห็นกันน่ะ มันยังต้องเห็นกัน พอเห็นกันมันก็เสียดแทงน้ำใจกันซึ่งกันและกัน ประมาณนั้น The Emperor ผู้นี้ค่ะ ขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊ก คนคนนี้อาจจะทำงานในองค์กรใหญ่ๆ มีตำแหน่งใหญ่โต อาจจะมีอายุสักหน่อยอายุมากกว่าคุณ คุณอาจจะเป็นเด็กกว่าเขาก็ได้นะคะ อืม ไพ่ของอาจารย์ที่อาจารย์มองเห็นความรักครั้งนี้เป็นเป็นรักรักเลิกเลิก on on off off มีปัญหากันอยู่เป็นเนืองเนืองมีปัญหาเสร็จเคลียร์กันได้ มันมีความรักที่ไม่เท่าเทียมค่ะ เรารักเขาแต่เขาไม่ได้รักเราเหมือนที่เรารักเขา เราอาจจะอยู่ในเกม เราอาจจะอยู่ในความที่คนคนนี้เป็นคนชอบสร้างเสน่ห์ ชอบให้คนเข้าหา ชอบให้คนสรรเสริญเยินยอ ชอบมีตัวเลือกเยอะๆ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขามีเสน่ห์ เขาพราว เขามั่นใจ ประมาณนั้น ความรักที่เขามีต่อคุณอาจารย์ไม่เห็นเลยนะ แค่มีความรู้สึกว่า ฉัน มั่นใจว่าคนเข้าหาฉันเยอะ เขาอาจจะมั่นหน้ามั่นตาของเขาก็ได้นะ เพราะคนเข้าหาเขาเยอะจริงๆนะ ขอดู Emperor ของเขาคืออะไรคะพฤษภ Emperor ของเขาคืออะไร อืม เขามีความรักกับคุณเหรอ ครั้งใหม่ ถามว่าเขายังมีความผูกพันกับคุณไหมใช่ ยังเป็นความผูกพัน ความรู้สึกดีๆยังมีกันอยู่ ความรู้สึกผูกพัน ความรู้สึกดี ความรู้สึกถึงอารมณ์ที่มัน ลึกๆแล้วมันอาจจะยังไม่ได้อยากจะขาดกันขนาดนั้น ยังไม่ได้คิดจะฟาดฟันกันขนาดนั้น นั่นนะ ประมาณนั้น เออ อ่ะ ไปต่อซิพฤษภจ๋า ตอนนี้คุณคิดยังไงกับเขาคะ คิดยังไงกับเขา อยากจะตัด คุณแรงนะ ในความนิ่งเฉยของคุณ คุณแรง คุณรอเขาอยู่ The Star คุณอาจจะคุยกับราศีตุลค่ะ ราศีตุล ราศี อ่า สิงห์ น้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เมษ กุม เด่นพฤษภกันมังกร คุณรอเขา แต่การรอของคุณนะ มันเป็นการรออย่างชาญฉลาด คุณอาจจะมีความรู้สึกถึงการรักการเลิก การกลับมากลับไป บางทีเขาก็เฉยใส่คุณ บางทีเขาก็ตอบสนองคุณ คุณเริ่มต้นใหม่ได้ทุกๆครั้งในเวลาเดียวกัน คุณรอ คนคนหนึ่งเคยอาจจะอยากเคยสัญญา เคยพูดกับคุณไว้ ว่าต่อไปในอนาคตเราจะแก่ตัวเราจะไปมีอนาคตร่วมกัน คุณยังแอบฝัน คุณยังอยากได้ความรักที่มั่นคง เป็นไพ่ใบนี้หรือเปล่าที่ทำให้คุณยังยืนอยู่ตรงนี้ วาดหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลับมาอยู่กับเรา เขาจะกลับมาหาเรา เขาจะรักเรา คุณรอได้ ประมาณนั้น เขารักคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ The Fool ค่ะ เขายังลันลาอยู่เลยค่ะ ชอบในความเป็นตัวของตัวเอง เขาผูกพันธะสัญญาอะไรกับคุณไว้ The Emperor คนคนนี้เป็น The Fool นะคะ ชอบท่องเที่ยว ชอบมีอะไรแปลกๆใหม่ๆ ชอบผจญภัย ถ้าเขาชอบใคร เขาจะทักเอง เขาจะหาเอง เขาจะวิ่งตามคนคนนั้นเหมือนดูเป็นเจ้าหญิง แต่ถ้าเขาไม่ต้องการ เขาจะทำเฉยเหมือนไม่รับไม่รู้ไม่ร้อน ประมาณนั้น เขาไม่คิดอยากจะลงเอยกับใคร เขาชอบความโสด เขาชอบการที่มีคนหลายๆคนอยู่ในความสัมพันธ์ เขาชอบเป็นโสด เขาชอบไปไหนก็ได้ ทำอะไรก็ได้ ไปเที่ยวกับเพื่อน ไปแฮงเฮาท์ ใช้ชีวิตโสดจนชิน แต่การที่เขาออกไปจากคุณไม่ได้อาจจะมีสัญญาภาระพันธะ ไม่ว่าจะเรื่องเงิน ไม่ว่าจะเรื่องงาน หรืออะไรที่จะต้องเอื้อ เอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน เขายังอยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่ไปไหนหรอก บางครั้งเขาก็เสียใจเหมือนกันนะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้ แล้วมันเป็นความรู้สึกที่เป็น toxic เสียใจที่ว่ามันจบกันไม่ได้สักที มันทำให้เขาหงุดหงิด มันทำให้เขารำคาญใจ มันทำให้เขารู้สึกแย่ บางครั้งเขาก็อยากจบกับความเว่นเวอร์ของคุณ ประมาณนั้น อืม อ่ะ ไปต่อสิคะ คุณล่ะ คุยกับใคร คุยกับคนอื่นเหมือนที่คุยกับเขาไหมคะ <coughs> มีคนอื่นไหม คุณมีคนอื่นไหมนอกจากเขา ห้าดาบ ไปฟาดไปฟันใคร คุณรักเขาค่ะ คุณรักเขา คุณมองเขาเป็นคนในครอบครัว คุณอยากได้โอกาสจากเขา คุณอยากรอเขา คุณต้องการเขา คุณรักเขาจริงๆนะ มันมี Two of Cup มันมี Two of Cup มันมีหนึ่งเด็กถือถ้วย ความรักของคุณเนี้ย คุณรอเขา รอทั้งๆที่รู้ว่าบางทีคุณรู้อยู่กับใจ แต่คุณหักใจไม่ได้ คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ คุณต้องการมันมาก ความสัมพันธ์นี้ อืม เขาล่ะ คิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ เออ ไม่ใช่ เขาคุยกับคนอื่น ใช่ปะ เขาคุยกับคนอื่นเหมือนที่คุยกับคุณไหม เยอะแยะ จริง เขามีเพื่อนเยอะ เขาชอบ hang out ชอบปาร์ตี้ ใช่ เขามีคนอีกคนที่เขารักหรือเปล่า เขามีใครคนนั้นซ่อนอยู่ เขามีสามถ้วย เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ The Sun เขาชอบกับการที่เขาไป hang out กับเพื่อน ไปปาร์ตี้กับเพื่อน ไปอยู่กับเพื่อน ความรักมี แต่การเติมเต็มในก็เขามีความรักที่มั่นคงอยู่นะ คุณไปเป็นบุคคลที่สามของใครไหมคะ เขามีความสุขกับการยืนอยู่ตรงนี้ จริงๆ เขาไม่อยากเป็นครอบครัวกับใครหรอก เขาชอบความรักที่เป็นอิสระ one night stand รักที่ไม่ต้องมาถามกันว่าอยู่ตรงไหน ทำอะไรอยู่รักที่ไม่ต้องมีใครมารออยู่บ้าน รักที่จะแบบจะไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้แบบนั้นน่ะ สคริปต์ไม่มี เมื่อกี้ถามอะไรมาบ้างแล้ว <laughs> คุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ รักตัวเองค่ะ หาความยุติธรรมให้กับตัวเองค่ะ นิ่งเฉยค่ะ ยอมรับในโชคชะตาค่ะ รักเขาค่ะอาจารย์ คุณจะยอมทน คุณจะยอมนิ่ง คุณจะทำเหมือนไม่รับไม่รู้ แต่คุณอยากมีเขา อืม ประมาณนั้น เขาล่ะ จะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่เป็น toxic ไหม มันจะดีกว่านี้ไหม Six of Cups คุณจะไปเขาก็รั้งคุณไว้สักทีนึง เขาก็กักคุณไว้สักทีนึง เขาก็นิ่งสักทีนึง เขาก็ไม่ตัดสินใจสักทีนึง เขาก็เครียดนะ บางสิ่งบางอย่างมันเป็น มัน มัน คือเขาพยายามนิ่งนะ เวลาที่เขาไม่พอใจ เวลาที่เขาไม่ต้องการ เขาไม่อยากคุย เขาก็จะนิ่ง เขาก็ยังเห็นถึงความสัมพันธ์เก่าๆของเราสองคน ถึงไม่อยากตัดคุณออกจากความสัมพันธ์นี้ ใช่ แต่เขาเบื่อการทะเลาะ เขาไม่ชอบการทะเลาะ เขาบอกการทะเลาะมันทำให้เขาพลังงานของเขาไม่ดี ประมาณนั้น อืม อ่ะ อ่า หมดยัง หมดยัง คำถามอีกข้อหนึ่ง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรพฤษภ King of Pentacles อ่า Queen of Pentacles ค่ะ The Wheel of Fortune Ace of Pentacles The Moon คุณจะรู้สึกอึดอัด คุณจะรู้สึกโล่ง อึดอัด โล่ง ไม่ไว้ใจ อึดอัด โล่ง มันคืออะไรวะอาจารย์ คือเหมือนพอคุณได้เติมเต็มในสิ่งที่คุณต้องการสักหน่อยหนึ่ง คุณก็รู้สึกดีขึ้น แต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเลย The Moon ความกังวลใจ ความวิตกกังวล ความเครียด ความทุกข์ ความทรมาน ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ ความรู้สึกหวาดระแวงในใจลึกๆที่มันซ่อนอยู่นั้น ทำให้คุณทุกข์ แต่คุณก็ตัดขาดจากเขาไม่ได้ คุณก็ได้แต่ยอมรับก้มหน้าในชะตากรรมของตัวเอง แล้วก็พยายามควบคุมอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองแบบนี้ โชคชะตา ฟ้าลิขิต มันอาจจะทดสอบคุณก็ได้ ถ้าคุณผ่านผู้ชายคนนี้ไปได้ หรือผ่านผู้หญิงคนนี้ไปได้ ในโลกล่าคุณไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว <laughs> ถ้าผ่านไอ้นี่ไปได้ ชีวิตฉันไม่ต้องกลัวอะไรกันอีกแล้ว เพราะอยู่ไกลนี่มันทุกข์เหลือเกิน ประมาณนั้น ถ้าเขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกอะไรคุณคะ พฤษภ ทำงานเขายุ่งอยู่ เขาไม่ว่าง เขาไม่ว่าง เพราะว่าเขาทำงานเยอะ เก้าถ้วย The Chariot The Tower คำเตือนของเขานะมันเป็นคำเตือนนะไม่ใช่คำบอกนะอาจารย์มองว่ามันเป็นคำเตือนนะเพราะมันเป็นไพ่ที่ดูแรงมากอะ่ะคือเขาบอกเขาทำงานอยู่ จริงๆเขาก็มีภาระหน้าที่เยอะแยะเขาก็มีคนคุยเยอะแยะ หรือเขาเป็นคนที่ชอบเอาชนะถ้าคุณไปจุกจิกจู้จี้เขามาก The Tower เขาจะไปนะเออ ถ้าคุณไปทำให้เขารู้สึกแย่ รู้สึก toxic รู้สึกอึดอัด เขาจะไป The Tower เขาไม่ทนคนคนนี้ไม่ทนนะคะ The Tower มาแล้ว ถ้าจุกจิกจู้จี้กวนหัวใจเขามากเกินไปเขาก็จะตัดคุณออกที่เขายังไม่ตัดเพราะเขายังมองเห็นคุณเป็นคนในครอบครัวหรือครอบครัวคุณรู้จักกันเป็นญาติกันก็ได้แต่คนคนนี้คุณเอาเขาไม่อยู่ค่ะเขามี Chariot เป็นคนที่ไม่เคยฟังใครเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจและในสิ่งที่เขาคิดว่าถูกมันคือถูกในโลกล่านี้ไม่มีใครถูกเขาถูกอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้น ต่อให้คุณจะไปพูดอะไรว่าเขาผิดต่อให้คุณจะไปบอกว่าเขาเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เขาไม่ฟังคุณหรอกเขาฟังตัวเขาเองคุณพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง บอกเลยว่า เขา เป็นคำเตือน ถ้าอยากอยู่ตรงนี้ก็อย่าจุกจิกจู้จี้มากเพราะความรู้สึกของเขาอาจจะรู้แล้วก็ได้ว่าคนที่เขาจะอยู่ด้วยอาจจะไม่ใช่คุณค่ะ เจ็บเนาะ อ่ะ ขอไพ่แนะนำห้าใบค่ะ ให้กับความสัมพันธ์นี้ คุณอยากให้เขากลับมาคุณรักเขา จริงสามถ้วยคุณยอมอยู่ตรงนี้ก็ได้สามถ้วยคุณรู้มันลำบากแต่คุณรักเขา คุณพยายามเอาธรรมะเข้าข่มคุณส่องเขาคุณตามส่องตัวเขาเองตามส่องญาติเขาตามส่องเรื่องราวชีวิตความเป็นไปแล้วทำให้คุณต้องทุกข์ทำให้คุณมีปัญหาเพราะฉะนั้นไพ่แนะนำว่าคุณก็รู้จากสถานการณ์ของคุณเองสามถ้วย The Lover รักที่เขาไม่เลือกรักที่มีบุคคลสองคนขึ้นไปมันเป็นสามคน รักที่ถ้าเขาชัดเจนเขาเป็นคนเจ้าชู้คุณก็รู้เขาเป็นคนเห็นแก่ตัวคุณก็รู้จริงๆคุณรู้หมดแต่อดไม่ได้มากกว่าพฤษภ เพราะงั้นไพ่บอกว่าทำใจค่ะ คุณอาจจะคุยกับราศีกรกฎราศีเมถุนราศีพฤษภ ราศีธนู ไพ่บอกทำใจ เอาธรรมะเข้าข่ม พยายามยอมรับ กับโชคชะตาที่เหวี่ยงมาให้มันอาจจะเป็นบททดสอบของชีวิตคุณและคุณจะก้าวผ่านมันไปณวันนี้คุณยังก้าวผ่านมันไปไม่ได้แต่วันข้างหน้าคนเราเจ็บแล้วมันจะมีเขาเรียกภูมิต้านทานให้กับตัวเองเจ็บครั้งแรกเจ็บครั้งที่สองเจ็บครั้งที่สามเจ็บครั้งที่สี่เพราะฉะนั้นพอภูมิต้านทานของคุณหนามากพอณเวลานั้นคุณอาจจะไม่ต้องเป็นคนที่เขาไม่เลือกก็ได้ถึงเวลานั้นคุณจะเลือกใช้ชีวิตใช้ความรักเลือกชะตาชีวิตของคุณเองแต่ตอนนี้คุณยังเลือกไม่ได้เพราะคุณยังรักเขา พฤษภ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box และอย่าลืมดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ